เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ไม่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 ผมกำลังเตรียม ของเพื่อทำผัดกะเพราอยู่ไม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 ่ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมไฟ่แฟ๊ด Channel นะครับวันนี้ก็มาเช่นเคยกับรายการพาเข้าครัว วันนี้ก็ ตากล้องก็ก็จะเป็นใครปึ๊บ
อยู่กับเฟซไฟ่แฟ๊ด Channel นะครับ
โอเคครับผมมา
อืม อืม
แล้ววันนี้เราก็จะมาทำเมนูผัดกะเพราเบคอนนะครับก็คือ เมนูผัดกะเพราก็เป็นเมนูที่ทุกคนทุกคนอ่ะไม่ว่าจะใครๆก็เคยได้กินใช่ไหมแต่วันนี้เราจะใช้เบคอนในการทำผัดกะเพรานะฮะ เพื่อมันเป็นการไม่ได้เสียเวลาก็เลยไปเตรียมพวกวัตถุดิบอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับก็คือแบบว่าไม่ต้องมานั่งทงนั่งถ่ายตอนทำแล้วเราจะบอกให้ว่ามีอะไรมั่งตอนที่เราจะไอ้ก่อนที่เราจะทำนะ ว่ามีอะไรมั่งเราเตรียมอะไรมั่งเพื่อทำเมนูนี้ไปดูกัน นี่ครับนี่คือเบคอนของเราแล้วครับแต่มันจะเป็นเศษเบคอนนะทุกคนมันจะไม่ใช่เบคอนเป็นแผ่นๆหรือเป็นชิ้นๆอย่างที่ทุกคนเคยคิดนะ ก็เพื่อง่ายต่อการทำ อาหารผมก็เลยแบบเอาไปหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆลงนะเนี่ย เนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆลงเพื่อ เนี่ยนั่นแหละเพื่อง่ายต่อการทำอาหาร มันจะมีปนชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ทั่วไปนะทุกคน ดูเลย ก็อยู่ประมาณนี่จะครึ่งโลได้นะ ถึงประมาณเราดู ดูทุกคน อืมเบคอนดู มันโคตรเค็มมันโคตรเค็มหรือมันเค็มเนี่ยแล้วนี่ก็คือกะเพรานะฮะเราทำการเด็ดเรียบร้อยนะดู ยังยังไม่ได้ทำทุกคน เนี่ยฮะ ล้างเสร็จแล้วก็ ใครกินก็ตามยถากรรมแล้วนะ และนี่ก็คือกะเพราต่อไปก็คือกระเทียมแล้วก็ พริก หูเผ็ด อ๋อ และนี่ก็คือพริกกระเทียมนะครับทุกคน แล้วเราก็ทำการ โขลกพริกกระเทียมนะฮะ เราจะทำการ ใช้ อะไร
โขก
เขาเรียกโคกไม่โคกเอ้ยโคก เขาเรียกอะไรนะ
ครก
โคกเออไม่ใช่โคก มั่วมั่วทั้งคู่และอันนี้ก็คือ
กระบอง
สาก นะครับผม เราจะทำการ เอาพริกกับกระเทียมนะครับเข้าไปเอ้ยลงไปใน สาก เอ้ยเขาเรียกอะไรนะครกนะฮะเออลงไปในครก สูตรเราก็คือ จะใช้เป็นกระเทียมหัวหนึ่งเขาเรียกอะไรหัวปะ หัวอันนี้เขาเรียกกีบเนาะเออใช้หัวหนึ่งแล้วก็พริกหกเม็ดนะเพราะเราไม่เน้นเผ็ดจะเน้นเป็นเก้าเม็ดเลยก็ได้นะอันนี้ก็คือ การตำ <laughs> หนึ่งสองเริ่มปึ๊บปึ๊บ เราใช้เป็นโขกนะครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้ผมเปิดรับรายได้ไวๆทุกคนต้องช่วยดูนะช่วยช่วยดูคลิปผมผมนะ เพื่อเป็นการศึกษาเอ้ยเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กน้อยตาดำๆสองคน เป็น เป็น
อืม
พี่มีถาม
อืม
ระหว่าง กอไก่ กับขอไข่ อะไรมาก่อนกัน
พระเจ้า
ฮะ
พระเจ้า
ไม่ใช่นะตอบไม่ถูกระหว่างมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือไก่กับไข่อะไรมาก่อนกัน เป็นว่าอะไรมามาก่อนกัน
ก็ไก่
ฮะ
ไก่
ผิด
อะไร
แล้วเป็นว่าอะไร
ไม่ใช่ไข่
ทำไม
แล้วก็กอไก่มาก่อนไง
ผิด
กอไก่ขอไข่
สระไอเป็นอะไรมาก่อนกัน ก็ได้นะครับทุกคนมาดูกัน นี่นะฮะก็จะได้ประมาณนี้ผมไม่รู้ผมตำละเอียดพอยัง น่าจะ น่าจะละเอียดเกินไปเนาะ เพื่อเกมเป็นการเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ทุกคนก็จะมาต้องดูดูดู พริกกระเทียมพริกโขกกับกระเทียม พริกกับกระเทียมโขกใส่กัน ในโคกกับสากดูกัน ก็จะทำการหยิบตะหลิว กระทะอยู่ไหนอะ กระทะนะครับทุกคนเราต้องเตรียมกระทะ ตั้ง เดี๋ยว มา เปิดแก๊ส <laughs> แล้วก็เปิด ไฟ ไฟก็ติดแล้วครับทุกคนทำการเอานี้ออกกันนะ พ่อ เริ่มจากไฟแรงเอ้ยเริ่มจากไฟ แรงๆหรือว่าไฟอ่อนก่อนไฟกลางๆไฟกลางๆลงมาหน่อยเหรอ
ไฟกลางๆก็ได้
เอาลงหรือขึ้น
ขึ้น
ขึ้นเหรอ
นั่นแหละ
ประมาณด้านบนใช่ไหมบนสุดแล้วก็เอาอันนี้ลงไปเลยใช่ไหม ไอพริกที่โขลกกระเทียมลงไปเลยใช่ไหม
น้ำมันใส่นะ
อย่างลืม เราก็ทำการใส่น้ำมันก่อนนะทุกคนแต่ไม่เยอะมากเพราะว่า เบคอนเราอ่ะมันจะมี มันจะมีน้ำมันในตัวอยู่แล้วเราก็ทำการใส่น้ำมันน้อยๆ อีกหน่อยนึงพอปะ นี่ประมาณนี้ทุกคน น้ำมันผ่านไป แล้วก็ ทำการใส่พริกกับกระเทียมกันนะ ทำการผัดนะฮะทุกคนโอ้ยทำไมมันไหม้ ไฟแรงไหมเปล่า เดี๋ยวลองเอาเป็น ไฟต่ำๆเอาการใส่เบคอนลงไปเลย เพื่อเป็นการรีดน้ำมันให้มันออกมาไวๆนะทุกคน สักพักหนึ่งอะเบคอนมันจะทำการคลายน้ำมันออกมาเองนะ กระทะมันแห้ง <coughs> กระทะมันแห้งไปทุกคนเราต้องใส่น้ำมันเข้าไปนะเห็นไหมน้ำมันมันหายไปอย่างเงี้ย ตาก็เรียบร้อยจามไปถึงช็อต เราทำการรีดน้ำมันออกจากเบคอนก่อนนะฮะ โอ้ยกลิ่นหอมหอมขึ้นแล้วทุกคน <coughs> ฉุนมากแต่ก็หอมมากเลย นู่นไอโก้มันจะขึ้นบ้านทุกคน เราทำการไล่มันไปนะไป ไม่ยอมไปซะด้วย นี่เหมือนมีน้ำมันออกแล้วเนี่ยมาดูมาดู โคนนี่เห็นไหมน้ำมันมันออกแล้ว เนี่ยแหละเราจะทำกะเราจะทำให้เราผัดง่ายขึ้นทุกคนอุ้ย รู้สึกว่าน็อตจะหลุดนะแต่ไม่เป็นไรหรอก ก่อนนี้เราทำการผัดให้มันแบบ หอมก่อนนะฮะคน อู้ฉุนมากเลย เดี๋ยวผมขอถามสูตรพ่อก่อน พ่อ อันนี้ใส่ กะเพราได้เลยไหม
ยังยังปรุงรสก่อน
ต้องปรุงรสก่อน เริ่มจาก
อะไรก็ได้ตามชอบ
อะไรอะไรอะไรก็ได้ตามชอบใช่ไหมเราจะใส่เป็นซีอิ๊วขาว เราจะไม่บอกนะครับว่าตายเพราะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรือไม่ได้เป็นอะไรให้เรา เราจะใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะ
ระวังมันเค็มนะมันเค็มอยู่แล้ว
มันเค็มอยู่แล้วใช่ครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันหน่อยนะ หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะแต่เราจะไม่ใส่เยอะนะเราใส่แค่หนึ่งไม่ไม่ถึงหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย แค่นี้นะทุกคนแล้วก็จะเป็นซอส หอยนางรมปรุงรส สักสองช้อนนะของเขาอะ เอ้ยของเราอะ สองช้อนไหมพ่อหรือว่าเอาสักช้อนเดียวช้อนเดียวพอใช่ไหมช้อนเดียวดีกว่าทุกคน
ช้อนเดียวพอหนึ่ง ผงนัวผงนัว
ผงนัว ทำการใส่ผงนัวทุกคนเยอะไหมวะ
นิดเดียว
นิดเดียว
ชิมก่อนนะ
ดูนะทุกคนเยอะไปแล้วก็
แล้วชิมได้รส
พอแล้วทุกคน โอ้โห สีหน้าคนทำมันอย่างหนุกเลยทุกคน ทุกคนดูสีสิอุ้ยเริ่มสวยแล้ว แต่ว่าที่ว่านี้กระทะมันไหม้เพราะว่าตอนแรกผมลืมใส่น้ำมันลงไปนะ ใส่ลงไปน้อยเกิน อันนี้ก็ปรุง รสตามใจชอบทุกคนเลยนะแต่ว่า แต่ว่าผมจะปรุงแค่นี้แล้วผมจะลองชิมกันทุกคนไฟน่าจะแรง ได้ทุกคน เพราะว่าเบคอนมันจะออกเค็มนะ ผมเลยยังไม่รู้ผมไม่เคยทำไม่รู้มันจะเค็มปีหรือเปล่า น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะทุกคน ประมาณอีกนิดนึงก็ได้สมมติว่า อันนี้ไป ผมว่ามันจะออกเค็มนะ นี่ใส่น้ำก่อนทุกคน แล้วก็เอากะเพราลงไปเลยไหมพ่อ
ผัดแป๊บนึงก็ได้
ผัดอีกแป๊บนึงนะเออ โอ้ยทำไมแล้วลืมบ่นมัวแต่บ่น โอเคทุกคน เราใส่กะเพรานะจุใจไปเลยโอ้โห ใส่หมดเหรอ เราก็ใส่หมดเลยทุกคน อุ้ยกินกะเพราออกแล้วว่าแล้วทำไมกินมันเหมือนหมูกระเทียม เรายังไม่ได้ใส่กะเพราทุกคนเนี่ยเราใส่กะเพราลงไปแล้วไหม อุ้ย นี่นะผมถามสูตรมาจากผู้เชี่ยวชาญคนนี้อยู่ไหน นี่คุณปู่คุณปู่ของผมเอง
ไปปูหน่อยปูหน่อย
เดี๋ยวให้ปู่ลองชม
ปูชิมปูชิม
ชิมพูดเลยชิมสิ
อ่าโอเค
ต่อกัน <laughs> โอ้โหร้อน
อืม
รสชาติเป็นไงมันแรงอะไรไปบอกถูกได้นะเดี๋ยวเผื่อว่า อี พี หน้าจะมาแก้
ใช้ได้
รอ โอ้โหใช้ได้เลยทุกคน มันรู้สึกมันจะแห้งไป
ไม่ไม่ทีแรกไม่ล้างก้นครกนี่นะ
อ๋อ ล้างก้นโคก ได้ไหม เราจะทำการล้างก้นโคกนะทุกคนก็จะใช้น้ำอันนี้แหละ คุณปู่มามาสอนกันเองแล้วเนี่ย มันจะไหม้แล้วทุกคนมันจะไหม้แล้วไหม้แล้ว ย่า เอาใส่น้ำเข้าไป ให้มันนี่มันทุกคนเราจะผัดอีกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ น้ำมันหายหมดแล้วเดี๋ยวเราผัดอุ้ยไฟมันอ่อน ผัดให้มันเหลือน้ำนิดนึงทุกคนผมเพราะผมชอบกินแห้งๆบางคนชอบผัดแห้งๆก็คือ ผัดให้มันแห้งไปเลยแต่ผมชอบให้มันมีน้ำไว้คลุกข้าวหน่อย น้ำไม่ได้เอาไว้คลุกข้าวได้นะเพราะว่าเรากินกันหลายคนนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ปิด เตา เสร็จแล้วอย่าลืมปิดแก๊สนะทุกคน เพื่อความปลอดภัยการใช้รถใช้ถนนแฮ่ไม่ใช่ เพราะว่าการที่เราลืมปิดตรงปิดแก๊สมันอาจจะทำให้แก๊สซึมหรือรั่วออกมาได้นะทุกคนการทำแตกก่อนเอ้ย เจอแล้วทุกคนเราจะมาทำกระเสิร์ฟ ลงจานเลยนะ เนี่ยทุกคนน่ากินไหมล่ะเป็นไงน่ากินไหมทุกคน ฝีมือผมเอง เรามาดูอินเสิร์ตซิว่าอาหารจะสวยขนาดไหน เรามาทำการคลุกข้าวนะ จานไปจานไปพ้นทำการเตรียมช้อนนะ ไฟของเรา ได้กลับมาทำคลิปด้วยกันในรอบ ห้าพันหกร้อยยี่สิบเก้า ล้านปี ที่ไม่ได้ทำคลิปด้วยกัน วันนี้เขาลงมาเป็นที่เรียบร้อย นี่ดูเป็นไงช้อนไป เป็นไงไปเสิร์ฟโต๊ะข้างนอกเลย เราก็จะเตรียมน้ำไปนะทุกคน
ที่บ้านนะครับหมายถึ
โอเคครับ วันนี้ก็อะไร <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็มากิน เมนูผัดกะเพรา
เบคอน
ของเรานะฮะทุกคน เริ่มจากโอ้กล้องสั่น เพราะว่าเรายังไม่มีต้นทุนในการ ซื้อกล้องดีๆทุกคนเราจะใช้เป็นกล้องโทรศัพท์ แล้วก็เป็นขาตั้งโทรศัพท์นะ เลยแบบมันเลยแบบจะกระดุกกระดิกหน่อยอ่ะ เอาเลยเอาเลยเชิญ ก็มันจะเขย่าหน่อยทุกคน ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรทุกคน กินเลย อืม ว่าได้ทุกคนแต่ว่า ได้ไหม รสชาติออกแบบไหน มันก็ออกกะเพราอะแต่มัน
ใช่รสชาติได้อยู่
ได้ได้นะอืม
ไม่รู้เป็นที่ลิ้นหรือเปล่านะมันยังมันมี ความขม
อืม มันจะเป็นความขมนิดนึงเพราะว่ามันไหม้ทุกคน แต่ไม่ได้ไหม้เยอะ สุดยอดทุกคน ไม่ค่อยเผ็ดทุกคน พริกหกเม็ดไม่ได้มีความสะท้านเลยเลย อย่างที่ผมบอกไปนะทุกคนใครได้ลูกชายบ้านเนี่ยหืมสบายแล้วนั่นคือผมนะผมแทนตัวเองด้วยว่าผมนะคือสบายจริงแล้วใครที่บอกว่าได้คนนี้ไปก็สบายเหมือนกันครับ <coughs> แต่คนนี้จะสบายกว่าเพราะว่าไม่ขี้เกียจนะ จีบตอนเด็กหาฟรีตอนโต อืม อร่อย อร่อยทุกคน อืมกล้องก็จะสั่นเป็นแผ่นดินไหวหน่อยนะ ขำไหมครับ <laughs> ถึงแม้ข้าวจะเหลือน้อยเราก็จะแบ่งให้มันได้ตามสัดส่วนนะครับ อืม อร่อยไหมบอกทุกคนสิ
อร่อย
อืม ฝีมือพี่อร่อยนะ บอกให้ชาวโลกได้รู้
ก็
อืม
อืมฮะ อร่อย <laughs> จะขมไหม อร่อย ไม่มีอะไรฮะ
ไม่มีมันไม่มีรสชาติอะไรที่เป็นปกตินะผมสำหรับ คนที่รับชมนะ อืมอย่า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 สั่นอย่าสั่น สำหรับคนที่รับอุ้ย หยุด สำหรับคนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ฝากให้ติดตามกันไปยัน วันที่ ผมอาจจะประสบความสำเร็จจนได้เงิน ถึงจะได้เล็กได้น้อยแต่ผมก็ว่า ถ้ามันมีรายได้ผมโตไปไหนจะแม่ผมต้องเกษียณใครจะต้องเกษียณอีกผมจะได้มีเงินเลี้ยงตัวเอง เพราะ แม่ผมก็อายุมากแล้ว ถ้าเขาเกษียณก็คนที่ส่งเรียนผมเรียนก็ต้องเป็นพ่อต่อ ต่างคนต่างภาระคนละแบบกันนะทุกคนแต่พ่อจะต้องมาคอย ช่วย ต่ออะไรเงี้ยผมก็เลยอยากหารายดงรายได้ของตัวเอง เจอนู่นเจอนี่ก็จะพยายามเอามาคงมาขายนะทุกคน อยากให้แบบลองผลิตภัณฑ์อะไรก็ลองบอกบอกได้อยากให้รีวิวนู่นรีวิวทำนู่นทำนี่บอกได้หมดเลยนะเพราะว่า จนกว่าจะได้เปิดรับรายได้ผมมีรายได้ก็ เอามาใช้กับสองคนพี่น้องก็คือแบบช่วยกันทำมันจะแบบทำคนเดียวบางทีมันก็เหนื่อยทุกคนแล้วผมไม่มีคนตัดคลิปแต่ผมตัดเองนะคลิปทุกคลิปก็คือผมตัดเองหมดเลย ก็ประมาณนั้นทุกคน ก็คนที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ รักทุกคนเลยจุมุจุมุ นั่นแหละทุกคนก็เราจะมีคลิปหลายๆแนวนะทุกคนถ้าอยากให้ทำอะไรบอกให้หมดเลยถ้าผมไม่ได้เกี่ยวกับการทำรถนะแต่คือ มันหาสาระได้ไงบางทีแบบผมทำหลายๆอย่างบางทีแบบคนดู แต่ละประเภทเขาดูคลิปไม่เหมือนกันก็ทำทำหลายๆอย่างทุกคน แต่เขาฝากให้ติดตามแล้วก็ รับชมทุกคลิปเลยจะดีมากทุกคน สำหรับคนที่รอดูคลิปรถก็ต้องดูแนวโน้มว่าจะมีคนดูเยอะไหมถ้ามีคนดูเยอะ ถึงร้อยไหมถ้าไม่ถึงร้อยก็จะทำอยู่มั้ง นะผมจำได้ว่าล่าสุดนี้มันคนดูประมาณสี่ สามสิบกว่าคนอะสองคลิปนั้นสามสิบกว่าคนก็ จะมีคลิปที่ผมทำเองหนึ่งคลิปเลยทั้งคลิปแล้วก็เฟนไปช่วยถ่ายด้วยหนึ่งคลิป อันนั้นถ้าสองคลิปนั้นขึ้นห้าสิบไลค์เอ้ยห้าสิบเขาเรียกห้าสิบวิวเมื่อไหร่ก็ จะได้มีกำลังใจทำต่อแต่คลิปรถผมจะไม่ทำเยอะเพราะว่ามันจะเสียกับเสียแล้วตังค์ ก็เดี๋ยวจะมาละนะจะเป็นคลิปอาจจะเป็นคลิปพิเศษนะที่เกี่ยวกับการทำรถแล้วก็จะมานั่งเล่าประวงประวัติคันนี้ ว่าเคยทำอะไรมาบ้างมีประวัติเป็นมายังไงอะไรอย่างนี้นะ แล้วผมขอไปรวบรวมรูปก่อนเผื่อพ่อผมเก็บรูปอะไรไว้เงี้ยเผื่อมีรูปเก่าๆผมก็พอมีอยู่แต่มันเริ่มหายไปหมดแล้ว เราจะไม่สปอยนะทุกคนเราก็จะพูดเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก่อน สำหรับวันนี้ก็อิ่มนะทุกคนแล้วก็อร่อยมากด้วย ฝีมือผมอ่ะทุกคน ก็วันนี้ก็ขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้สวยๆไว้งาม นะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนกับช่อง
ไฟ่
แฟต
แชะ
แนวครับไป
And how careless we.